มารอรับเสด็จครับ รอรับเสด็จรอสิบ เต็มเลยครับ สองข้างทาง เมียมุ่งหน้าไปนู่นเลยครับ
คนทุกหมู่เหล่าเฝ้ารอรับเสด็จรัชกาลที่สิบ ค่ะ สองข้างทางที่มุ่งหน้าสู่สนามหลวงนะคะเต็มไปหมดเลย นี่อำเภอหนองแคสระบุรีแน่เลยมากันเต็มเลย โรงครัวพระราชทาน จอดอยู่บริเวณนี้เพื่อ ทำอาหารแด่ประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จ บริเวณทางไปสนามหลวง
หน้าสหประชาชาติ
บริเวณสะพานมัฆวานนะคะมีการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และรูปช้าง สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆเราน่าจะเห็นชัดกว่านี้ สองฝั่งถนนเลยหน้าบริเวณสหประชาชาติก็มีประชาชน มาถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะสวยจริงๆมองระยะไกลยังแบบสวยเลยอ่ะอยากให้รถขยับเข้าไปใกล้ๆเร็วๆ ประชาชนเฝ้ารอรับเสด็จเต็มสองข้างทางโอ้ใส่เสื้อสีเหลืองเต็มไปหมดเลย นี่คือบริเวณหน้าเวทีมวยราชดำเนิน อ๋อประชาชนจากหลายๆจังหวัดนะคะมาเฝ้ารอรับเสด็จ ตอนนี้เริ่มแจกอาหารเย็นกันแล้วค่ะนะนั่งกินกันใหญ่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะจะมี หลากหลายอายุทุกเพศทุกวัย บางคนก็นั่งรอบางคนก็นั่งทานขนมทานข้าวกันแล้ว ตลอดสองฟากฝั่งนะคะจากพระที่นั่งสวนอัมพรนะคะจนมาถึงบริเวณทางไปสนามหลวง น่าจะเป็นพ่อแม่ลูกนะคะมุ่งหน้าไปสนามหลวงแน่นอนเลยเพราะใส่เสื้อเหลืองกันหมดเลย ตอนนี้มีการแจกน้ำแจกขนมให้กับคนที่มารอรับเสด็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วได้เวลาเข้าเย็นกันพอดี สามัคคีร่วมใจพร้อมเพรียงกันดีมากเลยค่ะดอกไม้ก็สวย คนก็เยอะ
แค่จะไม่มีที่จอด
ว้ายเขาถอย ยาวตลอดทางเลยค่ะ
ยัง
บริเวณสนามหลวงซุ้มดอกไม้สวยมากโอ้ยอยากถ่ายรูป โอ้ประชาชนมานั่งเฝ้ารอรับเสด็จกันตลอดแนวเส้นทางขบวนเสด็จผ่านเลยนะคะเนี่ย เส้นทางไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หน้าบริเวณร้านเมธาวลัย
มาตรงนี้
เต็มไปหมดแล้วค่ะสองฟากฝั่งถนนราชดำเนินค่ะ อ๋อฝั่งนี้มีการเริ่มเดินเก็บขยะ ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบที่เฝ้ารอรับเสด็จ แล้วก็มีหน่วยปฐมพยาบาลคอยเดินดูแลด้วย เห็นไหมคะโอ้เห็นแต่เสื้อสีเหลือง ตลอดแนวฟากฝั่งถนนแล้วโอ้ ฝรั่งคนนั้นก็ถ่ายคลิปโอ้ฝรั่งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์คนละคันขี่ถ่าย YouTube ไปด้วยมั้งเนี่ย ยกกล้องขึ้นมาถ่ายกันใหญ่เลย ประเทศเขาคงไม่ค่อยมีแบบนี้เนอะถ้าประเทศที่ไม่มีกษัตริย์เป็นประมุขอะ เข้าเขตสนามหลวงแล้วอู้ต้นไม้ตกแต่ง
ไม่มีที่จอดรถเลย
ดอกไม้สวยมากๆ
เขาปิดไปแล้ว ไม่ให้รถ
บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเต็มแล้วจ้า เราจะไปจอดตรงไหนดี
จอดตรงไหนข้างในนี้มันเข้าไปไม่ได้เลยใช่ไหม มอไซค์แม่งได้
บริเวณภายในท้องสนามหลวงค่ะ คนข้างในเต็มไปหมดเลยค่ะ หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
เฮ้ยรถมันเข้าไปได้วะนะ
ภายในบริเวณท้องสนามหลวงวันนี้มีโรงทานมาแจกอาหารให้กับประชาชนเยอะมากเลยค่ะ
เฮ้ยมันมีรถประชาชนทั่วไปด้วย
หรือแบบว่า ประชาชนต่อแถวเข้ารับอาหารพระราชทานกันในเต็นท์นะคะ ซึ่งแถวยาวมาก เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเฉลิมฉลองวโรกาส รัชกาลที่สิบ เฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบหกพรรษานะคะ เอ่อ ครบรอบ
มีที่จอดแม่
เฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาส ครบรอบพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาหรือหกรอบนะคะ
เข้าไป
อ๋อ ประชาชนก็เต็มไปหมดแล้วค่ะ รถต้องขับแบบระมัดระวังเลยค่ะ เสียวเลย อุ้ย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 เสียวคนเยอะจริงๆ บริเวณนี้คือจุดที่เขาเข้าแถวไปรับอะไรเอ่ย โอ้โห แถวยาวมาก
ป้าเดินไม่ดูเลย ก็อาจจะไม่มีที่จอดนะที่จอด
คือไม่มีที่จอดค่ะ ต้องวนออกค่ะ เพราะตรงเมื่อกี้ที่เขาจอดรถตู้คือแบบว่า เหลือที่อีกได้ครึ่งคันค่ะ จอดไม่ได้ เขาไม่ได้ขยับรถให้ชิดกันมากขึ้น
เข้ามาได้นี่ก็บุญแล้วนะ
เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดเพราะอยู่ในบริเวณพระบรมมหาราชวัง หน้าศาลหลักเมืองก็มีคนตลอดแนวฝั่งเลย โอ้โห ฝั่งท้องสนามหลวงด้านหน้าพระบรมมหาราชวังคนเยอะมากแทบจะเต็มถนนแล้วอะ ประชาชนส่วนใหญ่ก็เฝ้ารอ ที่จะรับเสด็จด้วยแล้วก็จะรอชมพลุสวยงามนะคะ เต็มบริเวณนี้เลย หน้ากระทรวงกลาโหม
ลืมไปหมด เออ รถสำนักราชวัง เดี๋ยวเส้นเนี้ยไม่รู้
เราเลี้ยวเข้าไปบริเวณด้านข้าง กระทรวงกลาโหมนะคะ โอ้ตึกกระทรวงกลาโหมสวยมาก โอ้แนวตึกด้านข้างสวยจริงๆ ด้านนี้ก็สวยค่ะ
ที่จอดได้